สวัสดีครับทุกๆคนครับ สวัสดีทุกๆคน ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล นะครับเด้อทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ เฮามาพ้อกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มื้อนี้อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็เตรียมท่าออกงานแล้วครับพี่น้องเข้างานกลางวันยาวเลยนะครับพี่น้องสองอาทิตย์เนาะ เนื่องจากเป็นช่วงที่ปีใหม่นะครับช่วงปีใหม่นะครับอานนท์ลุ่มน้ำโขงก็รักษาการกลางวันสองอาทิตย์นะครับ นะครับ อานนท์ลุ่มน้ำโขงทำงานรักษาความปลอดภัยนะครับพี่น้องอยู่ทางโซนตะวันออกเนาะ ทางระยองพี่ล่ะครับ นะครับบางคนอาจจะบ่รู้นะครับ กลับมาเว้าจาภาษาคนทำงานมาเว้าจาภาษาชาวบ้าน นะครับกับพี่น้องเฮาสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมเนาะครับเนาะหลังจากหายไปสองมื้อนะครับ <laughs> บ่ได้ บ่ได้มาเว้าจากับพี่น้องเฮาเนาะ มาขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ที่ เป็นหมู่เป็นพวกกันนะครับที่ รู้จักกัน ในโซเชียลนี่นะครับในช่องอนุมนำโขงนะครับตั้งแต่มือแรกที่อนุมนำโขงเข้ามานะครับ ตั้งแต่มือแรกที่อนุมนำโขงมา ทำช่องอนุมนำโขงนี่เนาะครับ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ ก็ได้ ผ่านเวลาแล้วนะครับผ่านเวลามาจนถึงนี่แล้วนะครับก็ได้ตัวเอสมาแล้วนะครับพี่น้อง ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจ อนุมนำโขงกับพยายามไปเป็นกำลังใจให้พี่น้องคือกัน นะครับไปดูแลกันนะครับพูดจาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในช่องแต่ละช่อง พี่น้องเฮาแต่ละคน นะครับ ต่างคนต่างทำนะครับต่างสาขาบางคนก็เป็นรปภคือจังอนุมนำโขง นะครับบางคนก็เป็นพนักงาน บางคนก็ทำมาค้าขาย นะครับ แต่ละคนบ่คือกัน นะครับแต่ละคนบ่คือกันบางคนก็ทำงานอยู่ต่างประเทศเฮาก็ได้มารู้จักกันอยู่ในช่องนี้นะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่เฮ็ดให้อนุมนำโขงมีมามื้อนี้เนาะ มาฮอดมื้อนี้ นะครับ มาฮอดมื้อนี้นะครับมื้อที่เวลาผ่าน ผู้ติดตามผ่านเนาะครับ จนเฮาได้ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่แล้วเนาะ <laughs> ก็สิสิเว้าได้เต็มปากเนาะว่าเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เนาะครับก็ต้องหัดกับพี่น้องหัดกับ เอ่อยูทูบเบอร์รุ่นพี่อีกหลายนะครับอีกหลายนะครับ ส่วนเฮาสิ เก่งเนาะ ทุกอย่างผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนเนาะครับบ่มีผู้ใดเก่งมาตั้งแต่เกิดดอกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาหัดเอาใหม่เบิดนี่ล่ะเนาะครับคนเฮานี่การเรียนรู้ของคนเฮานี่มันไวพี่น้องมันไวเนาะครับเพราะว่า คนเฮานี่คือสัตว์ประเสริฐนี่ครับทุกคน อย่าลืม นะครับเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะครับ คนก็คือเฮานี่ล่ะนะครับคือเฮานี่ล่ะเรียนรู้มาตั้งแต่ที่แรกเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เฮาค่ะพ่อแม่เฮาก็สอนเฮาเพิ่นว่าเออพอใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย ห้าหกขวบเข้าโรงเรียนนะเข้าโรงเรียนไปหาครูบาอาจารย์เพิ่นสอนอืม พอ ใหญ่ขึ้นมาก็เรียนตามลำดับชั้นขึ้นไปจนฮอดยี่สิบเอ็ดปีที่พี่น้องซุมื้อนี่จบปริญญา แม่นบ่ เออจังได้ออกมาเฮ็ดงานหรือไม่บางคนบางท่านก็สิออกตอนม หกมาเฮ็ดงาน นะครับ เรียนรู้ คำว่าเรียนรู้นี่เก็บใส่ในสมองที่พี่น้อง เรียนรู้นี่หมายความว่ายังบ่ปฏิบัติ เนาะ เรียนรู้การเรียนรู้การเรียนนะครับแล้วออกมากับภาคปฏิบัติบัดมาเรียนรู้การทำงานแล้วก็ทำงาน เพื่อเฮาสิได้เงินมาหล่อเลี้ยงในชีวิตเฮาแม่นบ่ เออ นี่อนุมน้ำโขงพยายามสิสื่อสารให้ฟังนี่ว่า ในสังคมปัจจุบัน จำเป็นต้องทำงาน ครับ ชีวิต เฮาทุกๆคน นะครับทุกๆท่านจำเป็นต้องทำงาน บ่ว่าสิเป็นงานอีหยังก็สร้างเพราะว่าซุมื้อนี้งานมันหลายพี่น้อง <coughs> บางคนทำงานบริษัทบางคนทำงานเป็นยูทูบเบอร์บางคนทำงานเป็น ค้าขายค้าขายต้องอาศัยบ่ต้องอาศัยบ่ต้องอาศัยโซเชียลอาศัยครับผม เนาะบางคนทำงานส่วนตัว มีเงินเข้ามาใช้จ่ายในชีวิตเจ้าของ และก็ครอบครัว จำเป็นมากๆเลยครับชีวิตเฮาทุกๆคนทุกๆท่านอย่าว่าบ่จำเป็นเรื่องงาน เฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาจั่งสิทำงานแล้วเฮาจั่งสิเฮ็ดให้เฮานี่ พอใจในสิ่งที่เฮามี พอใจในสิ่งที่เฮามีหมายความว่า เฮาต้องปรับตัวเฮา ให้มันเข้ากันกับการทำงานของเฮาพร้อมเดะพี่น้อง เฮาทำงานคือจั่งอนุมน้ำโขงนี่ ทำงานรักษาความปลอดภัย เงินเดือนประมาณนี้ เฮาต้องปรับตัวเฮา ปรับตัวเฮาให้เขาเข้ามา ใช้จ่าย ประมาณนี้ประมาณที่เฮาสร้างรายได้มานี่ ถ้าเกิดเฮาปรับบ่ได้ บางคนเขาเจ้าก็สิใช้ โอกาสว่าไปทำงานเสริม ไปทำงานเสริมได้อยู่พี่น้องแต่ว่าเฮาต้องเบิ่งสุขภาพร่างกายเฮาพร้อมนี้ว่าเฮามีเวลาพักผ่อนบ่ เนาะครับ เพราะฉะนั้นให้พอใจในสิ่งที่เฮามีคือจั่งอนุมโขงพอใจในในในงานที่เจ้าของทำแม่นบ่ เออในการที่เจ้าของทำทำมาเฮาก็ใช้จ่ายตามที่เฮามีนะครับ ส่วน การที่เฮาเฮ็ดช่องมานี่อืมมันก็เป็นอนาคตนะครับเป็นอนาคต มันสิเป็นจั่งใดเฮายังบ่รู้อนาคตครับผมแต่ว่าปัจจุบันนี้เฮารู้อยู่แล้วว่าเฮามีงานทำ นะครับเฮาต้องรักษางานเฮาให้ดีดูแลงานเฮาให้ดีทำงานเฮาให้ดีให้ผู้ว่าจ้างเขาได้ต่อสัญญาให้จ้างเฮาตลอด นะครับประมาณนี้เนาะ นี่คือการใช้ชีวิตครับ เฮาบ่สามารถที่จะหยุด บ่ต้องทำอะไรเลยบ่ได้ครับผมคนเฮาบ่ได้ดิ นะครับจำเป็นต้องทำเพื่อสิได้อริยทรัพย์เข้ามา ใส่ใจในชีวิตเฮาใส่ใจในครอบครัวให้มันเดินไปข้างหน้าได้ อย่างสง่างาม ครับ ซุมื้อนี้มันมีทางออกหลาย <laughs> น้องความอยากมันหลาย เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องความอยาก เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อนุนำโขงกันละระมัดระวังเจ้าของอยู่ตลอดนี่ครับระมัดระวังเจ้าของอยู่ตลอดเนาะครับความอยากเนี่ย มันมีแต่ความสวยๆงามๆเนาะรถก็คันงามบ้านก็บ้านหลังงาม เออ ผู้สาวกับผู้งาม <laughs> ผู้บ่าวกับผู้หล่อ ลูกก็อยากได้ มีหยังก็อยากมีน่ะเห็นบ่ทุกอย่างถ้าเฮาบ่ ถ้าเฮาบ่ไประงับความอยากบ่ไประงับความโลภความหลงนี่มันสิเฮ็ดให้เฮาลำบากนี่พี่น้องเพราะฉะนั้น <laughs> อนุนโขงเว้ามานี่ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ อยู่กับเฮาอยู่กับใจเฮาอย่างเดียวพี่น้องอยู่กับโลภโกรธหลงให้เฮา ปรับลงมาให้มันเท่ากับความสามารถของเฮามันจังบ่เมื่อยเด้อพี่น้องเด้ออนุนโขงเว้าสู่ฟังนี่ก็กำลังปรับเจ้าของอยู่คือกันเนาะครับ <laughs> ปรับเจ้าของอยู่กันเว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องบ่ต้องเครียดเด้อฝากคลิปนี้ครับถ้าเห็นว่ามีคุณภาพถ้าเห็นว่ามี เอ่อสาระก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเด้อเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อไปฮอดบ้านเฮาแล้วจังกินเด้อนะครับไปฮอดบ้านเฮาแล้วจังกินกินแล้วอย่าขับนะครับ <laughs> กินแล้วอย่าขับนะครับ เออถิ่มกุญแจรถให้แม่บ้านรถนะครับเอาไว้บ้านเลยบ่ต้องไปขับรถนะมันอันตรายนะครับดูแลสุขภาพร่างกายอยู่นี่มีแฮงเฮงๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับผม